ก่อนไปครับขอนิดนึง อันนี้เป็น <laughs> ไม่ใช่สมาร์ททีวีนะอันนี้เป็นห้องของผมนะครับผม ค่อนข้างสวยก็มีห้องน้ำ มีตัวระบายนี่ด้วยนะมีเครื่อง ห้องน้ำ ห้องประมาณนี้นะ
แต่ถือว่าโอเคมาก
ใช่ อันนี้อาจจะดูเละหน่อยนะเพราะเราเพิ่งออกโทษทีครับลืมถ่ายให้นะแต่ว่าดีนะสำหรับผมถือว่าดี ไงสนุกไหม
สนุกเดี๋ยววันนี้ก็ไปถ่ายรูปต่อเพราะว่าไฟบินเราแบบสัก4 ทุ่มเนี่ย
ใช่
แล้วก็ยังอยู่ได้ประมาณแบบ ประมาณครึ่งวัน ประมาณครึ่งวันจ้า
สนุกมากเลยทริปนี้
ยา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 
โอเค
เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ
ไปเลย เรียบร้อยเราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป
อากาศเย็น
เจียงไคเชกก่อนนะครับแล้วเราจะไป กินข้าว ที่ ไอ้วัดหลงซานแล้วเราก็จะไปวัด
ใช่ค่ะตอนแรกอ่ะเราจะฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแต่คิดไปคิดมาเอ้ยเขาฝากได้แค่3 โมงเองก็กลัวแบบว่ากลับมาไม่ทันแล้วอ่ะ flight เราก็คือเราต้องกว่าจะไป
เจอ
นู่นไปนี่อีกแล้วก็กว่าจะไปสนามบินอีกถ้าแวะกลับมาก็คงไม่ทันละ
ใช่ใช่ จริงๆแบบทันแต่ว่าคิดว่าเราจะเดินให้เต็มที่ เราก็เลยแบบจะไม่ต้องกังวลเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยออกเลยดีกว่าก็แบกกระเป๋าไว้ด้วยก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ <laughs> มั้ง
ไม่แต่อย่างน้อยก็คือ อย่างน้อยเราก็เอาของมาเออ
ได้เต็มที่ เป็นน้อยคือใช่อย่างน้อยเราก็ได้เต็มที่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหนเราจะดูกันนะครับ เดี๋ยวเราวับไปเลย
อายุ
ไปลงมาในเล่นเอ้ยลงธรรมดา ลึกไหม
ไม่ลงนู้นเหรอ
เอ้ยนี่ก็ได้นะไปยก
20 บาท
加值中，
สองคน
加值成功，请取回票卡。
ไปเจียงไคเชก อันนี้ก็คือนับเหรียญให้แล้วเหรียญเยอะเกิน
ต้องใช้เน็ตให้หมดนะทุกคน
กำลังดำเนินการโปรดรอสัก
ใช่
<coughs> เพราะไม่งั้น
ครู่
โอ้ sorry
กรุณารับตั๋ว ขอบคุณค่ะ
มันได้อันเดียวเหรอ
นี่
อ๋อที่ละอันใช่ไหม
อ่ะมันบล็อกเฉย
เอาใหม่
เอามา
กดใหม่20ใช่ไหม
ใช่ครับ
20 เหรียญ
20
กรุณาสอบ
โอ้ตั้ง20 เหรียญเลยนะทุกคน
กำลังดำเนินการโปรดรอสักครู่
200 เลยนะเราเล่น
อะไรวะ
กรุณารับตั๋ว ขอบคุณค่ะ
เนี่ยก็คือใบเสร็จยังไม่ได้ดูอะไรเพิ่มเติม
เย็บ ไปเสร็จเต็มเลยครับ
ใช่
ไปเดินทางกันต่อ มันก็คนเยอะอยู่ ตรงกระเป๋ากางเกงมาอยู่ข้างหลังมันแปลกมากเลย ชื่อเขาจง Let's go Go to Chiang Kai-Shek นะครับผม เจียงไคเชก
มีล็อกเกอร์แต่ล็อกเกอร์อันเล็ก
ไม่มันเล็กไปแล้ว
แล้วกระเป๋าเราแบบ28
Go
ไม่ใช่
Hello ไปเข้ามาใน แล้วเราก็ถึงพิพิธภัณฑ์ Chiang Kai-Shek นะครับผมเจียงไคเชก ออกประตูที่5ได้เลยนะครับผมขึ้นมาจาก MRT Metro ประตูที่5นะครับผม ออกมาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะเจอทางเข้า แล้วข้างในก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะฮะ ตึกใหญ่ๆข้างในเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับผม Chiang Kai-Shek ใหญ่โพด ใหญ่โพด โคตรสวยโคตรใหญ่โคตรร้อนตอนนี้ ล้อเล่นล้อเล่น คือลมแรงลมดีนะครับ ชิวๆจริงๆไม่ถือว่าร้อนนะครับผม
你最好扶这边。
โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วภารกิจเราก็เสร็จสิ้นนะครับ วันนี้เราก็มาถ่ายรูปไปเนาะถือว่าเป็นที่เช็คอินแล้วเราไปกินอะไรกันต่อ
ใช่
ไปดูกัน
ว่าแบบ
หลงซาน Temple พูดถึงแล้ว
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน